บรินดาจางขจรศักดิ์นะคะเป็นนายกสมาคมสมัยที่ สี่สิบแปด และกำลังจะขึ้นตำแหน่งเป็น สี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งในการรับตำแหน่งในอีกสมัยหนึ่งนี้นะคะ เพื่อที่จะ สืบสานนะคะวัฒนธรรมไต้หวันนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะให้ เกิดความรุ่งเรืองแล้วก็เป็นมิตรไมตรี เชื่อมสัมพันธ์มากขึ้นนะคะกับทางประเทศไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังจะ มีการ จัดสร้างนะคะเกี่ยวกับกิจกรรมของ ครบรอบ แปดสิบ ปีนะคะของสมาคมไต้หวันด้วยนะคะเพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่นะคะ ได้เข้ามารับทราบเกี่ยวกับประวัติและวัฒนธรรมของชาวไต้หวันต่อไปค่ะ
และในปีสมัยที่ สี่สิบเก้า เนี่ยจะเพิ่มนโยบายอะไรในการส่งเสริมและต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างไทยไต้หวันครับ
ค่ะเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะซึ่งจะเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีนะคะของการก่อตั้งสมาคมไต้หวันในประเทศไทย นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นการครบรอบ สามสิบ ปีของการเอ่อเปิด สมาคมณจังหวัดสมุทรปราการนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะหลายกิจกรรมเลยนะคะ อย่างเช่นเราจะมีการเอ่อแสดงคอนเสิร์ตนะคะพร้อมทั้งการ มอบรางวัลนะคะให้กับนักธุรกิจชาวไต้หวันที่ได้ทำคุณประโยชน์นะคะให้กับประเทศไทยและประเทศไต้หวันนะคะรวมทั้งหมด แปดสิบ ท่านนะคะซึ่งก็จะมีการนำการแสดงนะคะดนตรีแล้วก็ นักแสดงนะคะจากไต้หวันมาร่วมงานกันมากมายนะคะ
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึงชาวไต้หวันหรือว่านักนักธุรกิจอะไรเงี้ยในไทยนิดนึงค่ะ
ค่ะ นักธุรกิจชาวไต้หวันนะคะก็ได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะมากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ มีนักธุรกิจนะคะรุ่นใหม่ที่มาลงทุนในประเทศไทยในอุตสาหกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีต่างๆอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์หรือว่า พี ซี บี นะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลากหลายอาชีพอุตสาหกรรมที่ได้ลงทุนเป็นอันดับสี่ของนักลงทุนจากต่างประเทศนะคะซึ่งเราก็มีความสามัคคีมีความรักในแผ่นดินประเทศไทยนะคะซึ่งเราก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการกุศลนะคะหลายอย่างที่ช่วยเหลือนะคะภัยพิบัติที่ต่างๆที่เกิดขึ้นรวมทั้งเป็นการสานสัมพันธ์ทั้งทางด้านด้านธุรกิจการท่องเที่ยวแล้วก็วัฒนธรรมนะคะศิลปะต่างๆเพื่อให้เกิดเป็นของแผ่นเดียวกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ